Seek มา โว้ Seek yeah ไอเอ้ย Spish โอ้ Spish ระเบิดนะครับ โอ้โห นี่ไง ambush โอ้เอ้ย ตกตกอ๋อเมื่อกี้อาอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้โอ้เอ้า The Dark กำลังจะมาวัดเดิบแล้ว วัดเดิบแล้ว มันบอกให้ วิ่ง บอกให้วิ่ง ก่อนที่จะรับชมคลิปทุกคนครับผมขอแจ้งข่าวสารสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้นะครับช่องผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกช่องผมได้แล้วนะทุกคนครับโอ้โหดีใจมากก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบบาทห้าสิบบาทจนไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็สามารถสมัครได้ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะครับผมเริ่มต้นก็จะเป็นค่าอาหารเปียกลูกแมวให้ผมนะครับสองนะครับก็คืออาหารลูกแมวนะครับสามค่าสนับสนุนเงินซื้อเกมให้กับผมนะครับถ้าสนใจนะครับก็สามารถสมัครได้เลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมมีสมาชิกคนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้นะก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมที่กดสมัครสมาชิกช่องผมนะครับและไม่พอนะครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกนะครับก็สามารถมีอิโมจิน่ารักน่ารักนะครับเอาไว้คอมเมนต์คลิปผมได้เลยนะครับไปเราไปดูคลิปกันดีกว่านะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ในรายการ SveNQ นะครับผมวันนี้มาในเกมที่ชื่อว่า Roblox นะครับกับแบบที่ชื่อว่า Doors นั่นเองนะครับผมในวันนี้นะครับทุกคนคอมเมนต์บอกว่าให้ผมเล่นโหมดย้อนยุคหน่อยได้ไหมหรือใครบางคนนะครับที่บอกว่าให้ผมเนี่ยเล่น speedrun ตั้งแต่ The Hotel นะครับจนไปถึง The Mines นั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับภายในคลิปหน้านั่นเองนะครับที่ผมไปหาข้อมูลมามันต้องเล่น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผ่านก่อนนะครับถึงจะได้วิ่งเร็วนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะข้อมูลนี้ถูกหรือเปล่านะครับก่อนรับชมคลิปนี้ทุกคนครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมและก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์ในคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปไหนๆที่คอมเมนต์มานะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่คอมเมนต์นะครับผมผมเองนะครับก็จะพยายามเล่น map ที่ทุกคนขอมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น map ที่ทุกคนขอมาหรือ map ที่หลายๆคนเรียกร้องกันมานะครับผมก็จะพยายามเล่นให้นะครับเพราะว่าช่วงนี้คือผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมเลยนะครับก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับแต่สัญญานะครับว่าจะเล่นให้ทุกคนแน่นอนนะครับผมแต่ในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาเล่น Modify ย้อนยุคกันเลยที่น้องๆบอกว่ามันเป็นย้อนยุคนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปลุยกันดีกว่านะครับผมไปตรงนี้นะครับเป็นโหมดที่หลายๆคนบอกว่าให้ผมเล่นนะครับพอเล่นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นโหมดย้อนยุคที่เรากลับไปในอืมเท่าที่ผมไปดูคลิปมามันเหมือนจะเป็น map ที่แบบเป็น door แบบแรกๆหรือเปล่าผมก็ยังไม่ยังไม่แน่ใจนะครับผมในส่วนของ Modify นะครับเนี่ยครับที่ผมบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับในส่วนของ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมาทำคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมมันเป็นของ April Fool Day นะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับโหมดอะไรเองนะครับผมก็คือวันโกหกแห่งชาติอะ <laughs> นะครับมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะงั้นนะครับเพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกานะครับเราไปเลยไหมไปไป ลุยครับผมโอ้โหหน้าต่างเปลี่ยนเป็นสีม่วงซะด้วยนะครับ สำหรับใครที่ผมที่เล่น Modify นี้แล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมหรือใครมี Modify ที่น่าเล่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมก็จะพยายามทำให้นะครับ ว้าว นี่มัน door แบบ โอ้ <laughs> โห เดี๋ยว แล้วทำไมผมมีสีรุ้งเต็มเลยเนี่ย โอ้ยมีการซื้อของด้วยครับ ทุกคนครับ โอ้โห นี่ไงครับ back on air นะครับผม เฮ้ย นี่มัน figure อันนี้ซีกเหรอ เองเป็นซีกเหรอเพื่อน โอ้โห นี่มันซีกนี่หว่า figure หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนเลโก้เลย <laughs> เอ้ย มันเหมือนเลโก้จริงๆด้วย เออ ก็ Roblox ก็มันก็เลโก้นี่หว่า มีกุญแจครับผม เก็บเลย ต้องไขใช่ไหม เอ้ย อะไรอะ เริ่มมาเอาเลยเหรอ อืม เออ มาเอาเลยบอกแล้วนี่คืออะไรอะเฮ้ย กราฟิกมันก็เหมือนเลโก้อยู่นะทุกคนครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยอาย <laughs> โอ้ย มีตู้ให้หลบด้วย เดี๋ยวนะ ต้องหากุญแจนะครับ โอ้นี่ไงกุญแจเจอแล้ว ไขไปเลย อุ้ยไอเสียไอเอ้ย สปิช โอ้ สปิชระเบิดนะครับ สปิชกลายเป็นระเบิดไปแล้ว มีไอตัวอะไรมาหรือเปล่า ไม่มีนะ ต้องกด E เปิดประตูด้วย โหแล้วอายมาอย่างบ่อยเลย มันจะมีรัชหรืออะไรมาไหมทุกคนครับ ผมอยากเห็นรัชมากๆเลยว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเหมือน door ปกติหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ศูนย์ศูนย์สี่ครับ โอ้ อะไรเต็มไปหมดเลย ไม่มีของฟาร์มเลยเหรอ โวะ มันเข้าตู้ยังไงอะ กด E เข้าอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เลยนะ โอ้โห โอเค โอเค อย่างง่ายดายนะครับ อันนี้ ศูนย์ห้า โอ้ กระพริบ กระพริบเลย รีบเข้าเลย ปึ๊บ รีบเข้าเลย รีบเข้าเลย มายัง รัชมานะครับทุกคนครับ โอ้โห รัช รัชตัววงกลมซะด้วย โอ้ แล้วก็ไฟก็ดับนะครับ โอ้มันเป็นอย่างนี้ โอเคครับ นี่คือโหมดย้อนยุคที่ทุกคนบอกกันใช่ไหมครับ หรือใช่ไหม หรือเปล่า หรือไม่ใช่ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโหมดนี้นะ นะครับ ศูนย์ศูนย์หก นะครับผม อะไรคือห้าร้อยวิอะ ข้างบนน่ะ คืออะไรน่ะ มันจับเวลาด้วยเหรอ ตายแล้วทุกคนครับ จับเวลาเราก็ไปเลยถ้างั้นน่ะ ไปเลย ถ้ามันจับเวลาขนาดนี้เราก็ไปเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่รอช้า เก้านะครับ เก้า แล้วก็สิบ ไป ทำไมเวลาข้างบนนับถอยหลังด้วยอ่ะ มันหมายความว่ายังไง เอ้ย ปิช อืม ทำไมมาบ่อยอย่างในเราอ่ะฮะ ไปครับ ไข สิบเอ็ด ครับผม สิบสอง นะครับ อันนี้หากุญแจ โอเคเลย ฟึบ หากุญแจครับ ไขไปเลย โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ ซีกเหรอ อุ้ย ต้องหลบ ต้องหลบปะ อันนี้ต้องหลบหรือเปล่า ซีกมา โว้ว ซีก อ๋อ ทุกคนครับ มันยังมีเวลาอยู่ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทุกคนครับ ผมต้องรีบไปแล้วแหละ อันนี้เนี่ย เจิบ ต้องห้ามโดนใช่ไหม ต้องห้ามโดนใช่ไหมซีก เออปึ๊บ อ่า เราต้องหลบนะครับ ต้องหลบใช่ไหม ซีกมายังไง ซีก ซีก ซีกมาหรือยัง ไฟแดงคือมาครับ เราต้องรีบไป มันจะไปทางนู้นต่อนะครับ เพราะผมก็จะโดด ไปเลย ฟึบ ฟึบ ไปเลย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  วู้ ไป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  ทันทันทัน โอ้ <gasps> ทันพอดีเลย โอ้โห my god เฮ้ย ปิชอืม ไปครับไปครับ ทันทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ กระโดดไป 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 อุ๊บ อือหือ มาไหมซิก ซิกมาหรือเปล่า ซิกมาแล้วครับ ทุกคนครับ ซิกมาแล้ว <laughs> ซิกเป็นสี่เหลี่ยมด้วยตอนตอนนี้เนี่ย ต้องข้ามไปครับ ต้องลงไปข้างหรือเปล่าอันนี้ yes โอ้โหผ่านแล้ว โอ้โห โคตรง่ายเลย easy มาก พี่น้อง อุ๊ย ไอเสียไอ ใจเย็นนะไอ ใจเย็นนะเพื่อนยาก เราก็เราก็รู้จักกันมานานนะ เฮ้ย ปิช อืม มายัง ลัชมาเหรอ เอ้ย อุ้ย มาบ่อยยังเลย เมื่อกี้ไฟกระพริบครับ มาหรือเปล่าลัช อู้มา มาจริง มาจริง โอ้โห จะออกไปทำไม <laughs> อู้ไปแล้ว อู้ลัชโคตรน่ากลัวเลย ไปแล้วครับ ลัชไปแล้วนะ ต้องหากุญแจนะครับ โอ้ nice เจอกุญแจพอดีเลยโอ้ยไอซ์ไม่ไม่ได้กินผมหรอกนะ เฮ้ย ปิช อืม ไป ปิช อันนี้มันเหมือนระเบิดยังไงไม่รู้ <laughs> ตัวละครเหมือนระเบิดเลยนะครับ โอ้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 ทำไมมันกับหืม เอาใหญ่เลยนะ นี่ต้องหากุญแจนะครับ กุญแจกุญแจ โอ้ ปิช อืม แล้วทำไมมาบ่อยจังเลยล่ะเราอะฮะทำไมตอนดอปกติไม่เห็นมาบ่อยขนาดนี้เลยนะเพื่อนยาก ทุกคนครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมผมจะเป็นหวัดยังไม่หายนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ สิบเก้านะครับ ยี่สิบไปลุยเลย ไม่มีอะไรต้องกลัว เพราะเราคือ SveNQ เอ้ย อืม ไป โอ้โห สองข้าง เฮ้ย เอ้ยมีไหนอะ เอ้ย เมื่อกี้เสียงปิช ปิชหลอกเหรอ มีการหลอกเลย โอ้ what the what the นี่คืออะไรเนี่ย what อันนี้คืออะไร ตกไปเราคือ ตุยเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ย คืออะไรอ่ะอันเนี้ย ให้ทำอะไร วัด แล้วมันจะดูยังไงว่ามันเป็นสีอะไรอ่ะ ทุกคนครับ มันมีทางไปเอหรือเปล่า หรือมันทำไมมันเหมือนไม่มีทางไปเลยอ่ะ สีฟ้าเหรออ่ะตตก สีอะไรอ่ะ สีเหลืองเหรอ โอ้ สีเหลืองนะครับ อันนี้คือ โอ้โห ดิ Roblox หรืออะไรเนี่ย ฮะ ต้องเล่นอย่างนี้ด้วยเหรอ โอเคไป ยังได้อยู่ มันกดวิ่งได้ไหม อุ้ย ปิช อืม ตรงนี้ต้องไปทางไหนต่อ มีทางไปหรือเปล่าอันนี้ ต้องไปทางนู้นป่ะน่ะ ตรงนู้นหรือเปล่า โอ้โห จริงๆด้วยครับ ต้องไปตรงนี้ครับ อืม แล้วก็ปีนขึ้นไปหรือเปล่า โอเค เยี่ยม เยี่ยม อันนี้น่าจะห้ามโดนนะครับ เพราะงั้นเราก็โดดดีกว่า จืบโอ้ย ปิช โอ้ทำไมมันมาบ่อยจังเลยล่ะ <laughs> ไม่เข้าใจทำไมเองมาบ่อยจังเลย สปิช สคิช สปิช <laughs> ชื่อ เรียกสคิดดีกว่า เรียกสปิชดีกว่านะ เรียกปิช มันดูง่ายกว่านะครับ เอ้ย มาอีกแล้ว อื มไปไป ไม่ได้กินหรอกนะ ไปเลยครับเวลาข้างบนนี่คือมันนับถอยหลังหรือมันนับอะไรจึ๊บ จึ๊บอ่า nice โอ้โหลูกบอล ลูกบอลเลยอืมโดดไปเลยอืมเอ้ยอืมโอ้โหมาคือมันแล้วมาอย่างบ่อยเลยไปครับยี่สิบสองครับผม โอ้โหเอ้ย ทำไมไฟดับ what เจ็บ เอ้ยเจ็บ ทำไมเองไฟดับอ่ะเจ็บเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมัน มัน <laughs> เป็นสี่เหลี่ยมโอ้โหน่ารักนอนเอออันนี้คือหายไปแล้วครับดวงตาหายไป เอ้าทำไมอ่ะเจฟ นายไม่ขายของแล้วเหรอทำไมนายไม่ขายของแล้วอ่ะไฟดับปุ๊บไม่ขายของเลยนะครับเจฟเนี่ย หายหายไปเลยอ่ะตรงกลางกุญแจ กุญแจอ่า nice กุญแจครับผม โอ้ กระพริบอย่างนี้ rush หรือว่า ambush มันมี ambush ด้วยเหรอเกมนี้นะฮะ ด่านนี้นะเอ้ย rush มาครับจังหวะนี้โอ้โห เออดีนะแต่ไม่ต้องเข้าตู้แบบเหมือนที่เกมดอปกติเลยนะ <laughs> รู้สึกสบายใจยังไงไม่รู้ ไปเอ้ย อืมไปมีไหนอีกมีอีกไหม มันมีแล้วนะยี่สิบหกครับผม ยี่สิบหกครับมันมีถึงประตูเท่าไหร่อะทุกคนครับใครพอรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับอุ้ยไปแล้ว เฮ้ยทำไมมาบ่อยจังเลยล่ะเฮ้ยต้องการกุญแจอ่ากุญแจอยู่ในเกะนี่แน่ๆเลย อ่า nice ไปครับ ลุยเลย <laughs> เสียงหลง <laughs> ยี่สิบเจ็ดโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ตัวอะไรมากระพริบอย่างนี้ตัวอะไรมาเอ้ย โอ้ โอ้โหลัชมาอีกแล้วครับไปแล้วลัช ไปดีกว่า โอ้โหน่ากลัวเลยยี่สิบแปดโอ้ยอายเสียเราหลบได้นะอายไม่ต้องไม่ได้กินผมหรอก ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้า โอ้อืมไป ปิช โอ้ ทำไมมันฟ้าผ่าบ่อยจังเลยอะ โอ้ เดี๋ยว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  โอ้ โอ้ปิดปิดโอ้โหมาแล้ว โอ้โหโอ้อะ <laughs> โอ้แล้วมาแล้วใครจะโอ้โอ้โอ้โหอายเมื่อกี้อายครับไม่เห็นเลยเมื่อกี้มืดตึ๊บเลยโอ้โหทุกคนครับ เกือบตุยเพราะอายนี่แหละนะไม่สักคิดแล้วคือมันมาแบบไม่รู้ตัวเลยเมื่อกี้ผมแอบอยู่ไงประเด็นอะโอ้โหจบเลย เออแจเก็บมาจัดไปเพื่อนเอ้ยไม่ได้กินผมหรอกอือโอ้โหสองตัวเลย มาปะ ตัวอะไรมา เมื่อกี้เหมือนไฟกระพริบนะครับ ไม่น่ามาเนาะจัดไป ไขเลยไขเลยโอ้ยอายโอ้โหกระพริบด้วย เดี๋ยว โอ้กระพริบ มีไหนอีก มาปะรัชมาหรือเปล่าเนี่ยอ่ารัชมานะครับตอนนี้ แล้วมันบอกสิบ โอ้โห สิบวิคืออะไรอ่ะ สิบวิอ่ะ ทำไมมันบอกสิบวิอ่ะทุกคนครับผมจะหมดเวลาแล้วเนี่ย ไม่ คืออะไรอ่ะ โอ้โอ้ my god The Dark กำลังจะมา วัดเดิบแล้ว วัดเดิบแล้ว มันบอกให้ วิ่ง บอกให้วิ่ง โอ้โอ้ยโอ้โห ตายเลย อะไรอ่ะ what what เอ้ยตัวอะไรจะมาเมื่อกี้โอ้ทุกคนดูครับ ไอตัวนี้มา คือต้องทำยังไงอะตัวเนี้ย เอ้ย เมื่อกี้มันตัวอะไรทุกคนครับ <laughs> เมื่อกี้มันตัวอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นตัวแปลกๆอ่ะนะครับ โอ้โอ้นี่ไง มันบอกว่ามันจะมาภายในกี่นาทีอ่ะหกร้อยวินาทีนี่ประมาณเท่าไหร่ว่า ก็ไม่นานนะทุกคนครับ เพราะงั้นเราต้องรีบไปนะครับ กว่ามันจะมาเนี่ยนะ ผมว่ามันน่าจะนานอยู่นะครับสำหรับใครที่พอรู้วิธีรับมือตัวเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะครับ แต่ผมตายก่อนไง <laughs> ผมตายปิชก่อนนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ารับมือยังไงนะครับสำหรับตัวนั้นนะ ไม่ได้กินหรอกโว้ ซิก สีแดงแล้วครับ โอ้ยโอ้ โอ้มันไม่มีเสียงอ่ะเมื่อกี้ใครจะรู้เราโอ้โดนไปก่อนครับ โอ้โหซีกซีกไปสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยเหรอ ปกติซีกจะวิ่งไล่เรานะครับ อันนี้คือเหมือนซีกจะแบบ <laughs> ไป ถ้าสีน้ำเงินนะคือซีกจะไม่มานะครับ แต่สีแดงคือซีกจะมานะครับ อันนี้ วอวองั้นเราก็ไปเลยครับ เราไม่รอแล้วครับ เราไปกันดีกว่าทุกคน ไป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  โอ้ยใกล้มากใกล้มาก โอ้ โอ้โห ผมรับรู้ได้ว่ามันใกล้มากเมื่อกี้นะครับ ผมบอกเลย โอ้โคตรใกล้เลยเมื่อกี้ โอ้เรียบร้อยครับ อืม ผ่านแล้วครับ ประตูสิบสามนะ จัดไป โอ้ไอซ์ ไอซ์มาอย่างใกล้ๆเลย เก๊มีกุญแจไหมอ่า เจอพอดีเลยครับ ทุกคน โอ้โห เฮ้ย อืมสปิชเนี่ยมันมาบ่อยอย่างเงี้ย ผมโคตรเกลียดมันเลย โว้ มาจริง โว้โว้โว้ มันมา เฮ้ย เปิดสิ มันจะปิดทำไม ลัชมาแล้ว อยากอยากเห็น ambush อะว่ามันจะเป็นยังไงอะ ambush มันจะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมอยากเห็นมากเลย สิบเจ็ดโอ้ทำไมมันกระพริบอย่างเงี้ย กระพริบถี่มากเลยทุกคนครับ ก้มต่ำเข้าไว้ โว้ โอ้ไปแล้ว ตรงกลางกุญแจครับ อันนี้ โอ้โว้เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> แล้วมันไม่เปิดให้ผม <laughs> มันเปิดข้างเดียวกูต้องเปิดสองข้างเลยหรือยังไง <laughs> ไม่กลัวแล้ว รอบนี้เนี่ย มาเถอะ <laughs> รอบเมื่อกี้ก็พูดอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วก็ตายเลยเมื่อกี้ต้องค่อยๆนะครับ รอบนี้ เออ เมื่อกี้มีเกะนะครับ ต้องหากุญแจก่อน อ่า nice กุญแจ เจอแล้ว เอาไปเปิด ฟืบทุกคนครับ ผมเจอ ambush โอ้โหนี่ไง ambush เห็นสักที โอ้กว่าจะเจอ ambush นะครับ มาอย่างช้าเลย มายังพวก ไปยัง กลับมาไหมเนี่ย มาอีกรอบนึงนะครับ มาแล้ว โอ้โหมาอีกรอบนึง มาอีกไหมไม่มาแล้วครับอือหือแมปนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะฮะ โหเล่นครั้งแรกก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผม สิบสามนะครับ กุญแจมีไหมโอ้ทำไมไฟแตก อ๋อไม่มีกุญแจรอบนี้โอ้ ฟิช นี่สิต้องมาตัวเดียวอย่างนี้สิ เมื่อกี้มาสองตัวเลย เข้าแล้วผมเข้าแล้วกัน สี่ร้อยวินะครับไปไปไป มาไหม ลัชหรือว่าตัวอะไรมาลัชมาแล้วครับทุกคน ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วไฟดับเลย มีกุญแจไหมไม่มีครับประตูสิบห้า สิบหกต้องหาคีย์โอ้นี่ไงคีย์ตรงนี้กุญแจเยี่ยมเลย สิบหกโอ้ ฟิช ไม่ได้กินหรอกนะโอ้โหนายจะมาบ่อยไปไหนหืม สิบเจ็ดโว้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  รีบเข้าเลย เผื่อมาเร็วนะครับ เหมือนเมื่อกี้เราเลิกลักไง โอ้โหตรงนี้อือหือนี่ไงเราต้องหันอย่างนี้ในตู้ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยสปิชเนี่ยนะไว้ใจไม่ค่อยได้ ไม่แล้วเลย ฮะ วัดอยู่ไหนอะ แล้วตัวอะไรมา ไม่มีนะ เมื่อกี้ไฟกระพริบทุกคนครับหรือผมคิดไปเองเมื่อกี้น่าใช่นะ โอ้ทำไมมันเปิดแกะอ่า nice เปิดละ เมื่อกี้เปิดไม่ได้อะโว้เวลาต้องดีกว่านี้ ไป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  อืมอืมไปไกลเลย fish โว้ รอบนี้สีอะไรอะ สีชมพูอืมมันจะสุ่มไปเรื่อยๆหรือเปล่าอันนี้เนี่ยผมว่า น่าจะสุ่มไปเรื่อยๆนะ อืมโดดข้ามอย่างนี้เลย <laughs> นะเราเคยผ่านแล้วรอบนึงนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะไม่ประมาท ไม่ประมาทเลยอืมค่อยๆอืมค่อยๆ อี คิว โอ้ยค่อยๆนะ ค่อยๆพวก อืมค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆนะอืมค่อยๆค่อยๆพวก ยังไงอืมกระโดดไปก่อนเลยทีนี้ ไปโอ้โห ฟึบอือหือค่อยๆอ่า nice ค่อยๆเดินครับ ยี่เอ่อสองร้อยกว่าวิ น่าจะทันอยู่ ไป ปึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอ้โหรวดเดียวเลยไป เอ้ยมาไหม fish ยังไม่มานะครับ ยี่สิบสอง โว้เจ็บ ว่าไงเพื่อนยากเพิ่งเห็นครั้งแรกนี่แหละนะ มีอะไรให้ขายบ้างทำไมนายนอนตุยอย่างเงี้ยนะ <laughs> เออทำไมนอนอย่างเงี้ยเพื่อน ยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบสามนะครับ กุญแจเยี่ยมเลยมา รอบนี้แหละ รอบจริงๆ ยี่สิบสี่นะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าโอ้ กระพริบ กระพริบละ แต่ข้างหน้าไม่มีไม่มีตู้ วู้ฮู้เราแอบข้างข้างๆก่อนแล้วกัน ไปแล้วครับรัช ผ่านไปแล้วไปต่อเลย เมื่อกี้ผมกลัวเดินไปแล้วมันไม่มีตู้ไงโอ้โหก็มีนี่ว่ะแต่ผมกลัวไม่ทันครับก็เลยแอบข้างหลังก่อน โอ้ยมาบ่อยจังเลยล่ะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหมันถ่วงเวลาเราแล้วเนี่ยเอาจริงๆตัวอะไรมาเนี่ย ไม่มาครับทุกคนครับมันหลอกเราโอ้แต่อันนี้มาจริงแน่ๆเลย อันนี้มาจริงแน่ๆเลยทุกคนครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยลัชเร็วๆโอ้โห นั่นแหละเยี่ยมเลยเพื่อนยาก สุดยอดเลย ยี่สิบเก้านะครับ โอ้อบ มองนิดเดียวเองอ่ะไม่ได้มองเยอะเลยอ่ะ เออ กุญแจอยู่ไหนเนาะอ่าเจอพอดีเลยครับเอ้ยอืมไป โว โว โวเข้าก่อน ยังทันอยู่เอ้ย เออนั่นแหละโดนไป อืม nice กุญแจตกพื้นครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ไปครับ ข้างหน้ามีไอซ์นะครับผม ข้างหน้าห้องตรงนี้ปะเนี่ย โวกระพริบแล้ว โอ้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 ตู้ตู้ตู้ โอ้ย อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ เอ้ยอยู่ไหนอะเอ้า โอ้มันหลอกเราหรือเปล่าเนี่ย สามสิบแปดนะครับ สามสิบอืม ยังไงเมื่อกี้เราเจอตรงนี้นะครับว้าวว้าวว้าวต้องรีบไปตอนนี้เราเหลือเวลาไม่ไม่มากแล้วนะครับที่จะเจอตัวเมื่อกี้นะครับมันชื่อตัวอะไรทุกคนครับ <laughs> ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับมันชื่อตัวอะไรสามสิบเก้านะครับ โว ทำไมไฟดับ ไฟแตก อืมไป สี่สิบนะครับผม สี่สิบแล้วก็สี่สิบเอ็ด โว้กระพริบอย่างงี้ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยกระพริบอย่างงี้ไม่ได้เลย ไม่ใช่เหรอ แล้วตัวอะไรมา What นี่คือการกระโดด เฮ้ย อือหือต้องกระโดดต้องมันอย่างนี้อีกโอ้เอ้ยตกตก โอ้ my god โอ้โหปีนใหม่เลย <laughs> โอ้โหมันลื่นอ่ะ อ่ะ เอ้ยไอ้ตกอีกแล้วไอ้ตัวนั้นมันจะมาแล้วไอ้ตัวนั้นที่เราบอกว่าเรากลัว มันจะมาแล้ว โอ้ สิบวิโอ้ my god โอ้ไปทางไหนอะ What โอ้ โอ้โอ้โอ้นั่นมันเกิดอะไรขึ้นอะ โอ้ โอ้โอ้ต้องรีบขึ้นต้องรีบขึ้นต้องรีบขึ้นโอ้โหมันมาแล้วมาแล้วอ๋อเมื่อกี้อาอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้โอ้เอา <laughs> เอาผมยังไม่ได้ไปไหนเลยอะ อ่า nice ครับผมโอ้โหเวลาเหลือน้อยจัดตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ เมมก่อน หนึ่งหนึ่งห้านะครับ ไม่ใช่ดิสิบห้าหนึ่งหนึ่งห้าอะไรล่ะ หนึ่งหนึ่งห้าอะไรก่อนไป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  ไปโอ้ มีโตไหม โอเคครับกุญแจสิบเจ็ด สิบแปด โอ้เข้าโอ้เกือบไปทัน โอ้โอเค รอดอยู่รอดอยู่ อีกแล้วบ่ มาอีกแล้วบ่ ทำไมมาบ่อยจังเลยอ่ะ หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ครับผมไปแล้วทางนั้นอะ ไม่ใช่งั้นผมไปดีกว่า ไม่งั้นเราจะเสียเวลากับตรงนี้มากๆเลยนะครับ วัดแล้วตรงนี้สีอะไรอ่ะ เอาเหลืองเหรอโอ้วัด เฮ้ยอือหือไป โดดไปเลยอืมไปครับทุกคนครับผมต้องผ่านให้ได้ผมบอกเลย ถ้าไม่ผ่านก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ <laughs> นะครับผมผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับแบบนี้เนี่ย มันมาไกลสุดก็ได้แค่สามสิบประตูหรือเปล่า <laughs> โอ้โห เศร้าจัดเลยนะครับ ไป แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมตายเพราะอะไรนะครับผมก็ยังงงอยู่ผมตายด้วยอะไรนะครับเมื่อกี้อายเหรอถ้าไม่อายมันแรงจังเลยอะเหมือนมันดูดเราไปเลยครับเมื่อกี้ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ อืมสงสัยมากเลยเมื่อกี้ โอ้อะไรอะโดนอีกแล้ว <laughs> คือผมคาใจนะทุกคนครับเมื่อกี้ก็เลยแบบงงๆว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ไปไปไป เจ๊ไม่มีร้านขายของเลยเหรอ โอ้ไม่มีอะไรให้เราซื้อเลยครับเจ๊ ไปอุ้ยอืมไป กุญแจ กุญแจอยู่ไหนตรงนี้แหละมาเยี่ยมเลย ใส่เลยครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปึ๊บยี่สิบหก รัชไม่มานะ เยี่ยมเลย อันนี้มาจริงแน่ๆเลย ไปครับเราแอบก่อนเลย มันได้มาไวอ่ะผมอยากรู้ว่ารัชจะมายังไงนะครับ ดูสิ อ๋อรัชนี่คือเหมือน ปกติเลยครับผมแต่ว่าแค่วงกลมขึ้นเฉยๆ <laughs> ตัวกลมๆขึ้นนะครับ ยี่สิบเก้าโว ไม่มีตู้นะเนี่ย ชิปละ เข้าก่อนเลยถ้างั้นอะ รัชมาหรือเปล่าอันนี้เนี่ย เมื่อกี้คือไม่มีตู้นะครับ ถ้ามาแล้วน่าจะจบเลย มาปะ เหมือนจะมานะ อ่า มาจริงด้วยครับ ไปเลยไปเลยไปเลย เออ นั่นแหละ เยี่ยม สามสิบเอ็ดครับผม สามสิบสอง ลุยลุยเลยลุยเลย ลุยกันต่อเลย โอ้ ทำไมไฟตกอย่างงี้ ไฟแตก อืม สามสิบสี่ อ้าว กุญแจครับ เยี่ยมเลย โอ้ มาเยอะจังเลยล่ะพ่อหนุ่ม สามสิบห้านะครับ เอาเลยเว้ย มา โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาปะเนี่ย มาปะเนี่ย อ่า มาแล้วปิดเลยครับ อันนี้ อืม สุ่มเอา ไป สามสิบหกครับผม สามสิบเจ็ด โอ้โห เจอไอด้วย ถ้าไอเวอร์ชันนี้คือแบบตีโคตรแรงอ่ะ ผมบอกเลย โอ้ นี่ก็มาบ่อยจัง <laughs> นี่ก็มาบ่อยจังเลย โว้ว ถึงตรงนี้แล้วครับ จบ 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 อ่ะ ได้อยู่ครับ ไป ฟึบ ฟึบ อืม อันนี้น่าจะไปทางนี้นะครับ โอเค สีเหลือง เนี่ยเมื่อกี้ผมตายตรงนี้แหละ ทุกคนครับ ไม่รู้ว่าตุยเพราะอะไรนะฮะ เออ ผมยังงงอยู่เลยทุกคนครับ โอ้ งงเลย ไป ไป อันนี้อันไหนเนี่ย สัก สักอันหนึ่งแหละมา เฮ้ย อืม ไป ไปครับ ต้องรีบไปเลยอันนี้ จึ๊บ กระโดด กระโดดเลย จึ๊บ อ่า แล้ว อันไหนคือต้องไปทางไหนอะ แล้วเราไปทางไหนเนี่ย ไปไงต่อเนี่ย ทางนี้เหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะเราไปยังไงอะ คืออะไรเนี่ย เอาตก อย่างนี้คือเริ่มใหม่เลยบอก โอ้โห ผ่านแล้ว มันจะมาอีกภายในสิบเก้าวินะครับ มันจะมาแล้ว เอาแล้วไปยังไงอะ ชิปกายละ ผมว่าผมไม่น่าผ่านตรงนี้แหละ ผมดูทรงแล้ว น่าจะตุยนะครับ เอาแล้วไง ยังไงดีวะเนี่ย โอ้โห มัน มันมาแล้วครับ ทุกคน โอ้โห เรียบร้อย มันมาแล้ว เดี๋ยว แป๊บนึงดิ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ นั่นไงทุกคนครับ มันมา เฮ้ย มันขึ้นมาแล้ว โอ้โห เดี๋ยว แล้วผมต้องไปยังไงอะ เดี๋ยว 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 เฮ้ย ชิป เออ <laughs> โอ้โหมันต้องไปยังไงต่ออ่ะถือว่าก็ถือว่ามาไกลแล้วครับสี่สิบสองประตูนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันไปยังไงอ่ะ โหมดนี้นะครับมันเล่นยังไงนะครับผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับวิธีการผ่านด่านต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเล่นนะครับก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมที่ยังเล่นไม่ผ่านนะครับสำหรับใครที่รู้เทคนิคในการเล่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับว่าด่านนี้เล่นยังไงนะครับวิธีการผ่านมันเป็นยังไงนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะครับในภายใน Modify นี้นะผมคิดว่าเป็น Modify ที่สนุกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะปวดหัวนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ Seek ที่ไม่เหมือน Seek ไม่เหมือน Seek เลยนะครับแต่ผมก็ยังไม่เจอ Figure Figure น่าต้องประตูห้าสิบแต่ผมไปไม่ถึงอะผมไม่แน่ใจว่ามันไปถึงยังไงนะครับก็ใครที่รู้สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมแล้วก็ผมเจอ Rush เจอ Ambush แล้วนะครับผมเจอ Eyes เจอ Skitch นะหรือว่า Pitch นั่นเองนะครับผมเจอเรียบร้อยแล้วนะครับเจฟอ่ะเจฟผมก็เจอแล้วนะครับเจฟแล้วก็เหลือแค่ Figure นะครับที่ผมยังไม่เจอนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนครับบอกทุกทุกคนตรงๆเลยนะว่าผมจะเล่นให้ทุกคนทุก map เลยนะครับจะเล่นให้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย